สวัสดีครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับวันสุนทรภู่นะครับผม อ่านี่คือบรรยากาศครับผม คนก็เยอะนะวันนี้นะฮะ อ่าเราก็จะมาถาม ครับความรู้สึกกับคนที่ ครับผม แล้วไงพี่แบงค์ครับวันนี้ครับ
ก็วันนี้ก็ใส่ชุดเหี้ยมาก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เหมือนกุมารทองเลย
<laughs> สัตว์ อ่า
ก็ ก็ดีอ่ะก็ดีก็ดี ดี แดดกำลังออกด้วย
เอ่อครับผมก็จะมาถามอีก
อ่า
ครับโจรป่าครับผม พี่ฟุกครับพี่ฟุกครับ ครับเป็นไงพี่ฟุกครับผม
ครับ
เป็นไง
ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้รู้สึกยังไงฮะ
ก็ รู้สึกดีครับ นอนเต็มอิ่มเลยครับ
ได้เปลี่ยนไหมนะ จะ
ไม่ได้ดูการแสดงเลยครับ
เฮ้ยน้องนี่ใส่ชุดอะไรเนี่ย
อ๋อ เป็นเป็นโจรครับ
โจรป่านะฮะ
ไอเสือไอเสือพุกร้อยร้อยศพครับ
อ๋ออะไรจบแล้วฮะ อ่ะเราก็จะมาถามพี่ เอ๊ะพี่นพ เท่ครับชุดนี้ รอยพูดนะอ๋อรอเลย เออ พี่ต้นครับอ่าวันนี้เป็นไงบ้าง
ทั้งตัวสามร้อยครับ
มันไหม ฮะ
ทั้งตัวสามร้อย
ค่าตัวสามร้อยอะไรสามร้อย
สามร้อยบาทครับมานั่งเฉยๆครับ
อ๋อผม เออ
สนุกมากครับวันนี้
จริงเปล่า
ถ้าถามคนอื่นนะ กูขี้เกียจตอบละ
ครับเนี่ยครับก็คือบรรยากาศนะฮะวันสุนทรภู่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ